ก็ต้องขอเล่าต่อจากเรื่องที่แล้วนะครับ ก็คือต่อจากผีหลอกในห้องพัก หลังจากที่สอบตกเนี่ย เราก็เลยนัดเพื่อนๆไปไหว้พระในเมืองกัน ในตอนวันเสาร์เพราะว่าเจอแต่เรื่องแย่ๆ ก็เลยอยากจะทำบุญขึ้นมา ซึ่งระยะทางจากมหาลัยเนี่ยเข้าไปในตัวเมืองค่อนข้างที่จะไกลมาก ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรจะได้ เราเนี่ยก็ได้แว้นมอเตอร์ไซค์ไปกันหลายคัน คันละสองคนบ้าง คนเดียวบ้าง ซึ่งระหว่างทางเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรแปลกไป แต่ก่อนที่จะถึงวัดในเมือง เราเนี่ยก็เป็นคนขับรถ ส่วนเพื่อนก็ซ้อนท้าย อยู่ๆ รถจักรยานยนต์ที่ไม่มีคนขับเนี่ย มันก็พุ่งข้ามเลนถนน มุ่งหน้ามายังรถที่เราขับ ไอเราก็ตกใจมาก เลยรีบเบรก แต่ดีนะว่ารถไม่เป็นอะไร รถไม่ล้ม เพราะส่วนตัวเนี่ยเป็นคนขับรถช้ามาก เลยคิดในใจ อะไรวะ ยังซวยไม่พอใช่ไหม ผีก็เพิ่งหลอกกูเนี่ย แต่ถ้านี่ไม่มีเพื่อนมาซ้อนท้าย กูคงรถล้มไปแล้ว เลยคิดว่าทำบุญเพื่อนน่าจะช่วยไว้แน่ๆ จากนั้นเนี่ยเราก็ได้เข้าวัดไปทำบุญกัน ซึ่งวัดเนี่ยก็ไม่เห็นพระเลยสักสักองค์เดียว สงสัยเนี่ยจะอยู่อีกที่หนึ่ง เพราะบริเวณวัดเนี่ยค่อนข้างจะกว้าง มีหลายโซน เป็นวัดประจำจังหวัดด้วย แต่เราเนี่ยก็เลยสักการะพระพุทธรูปแทน ขอพรต่างๆนานา แต่ตอนขากลับ พอเราขับรถกลับหอพักคนเดียวเนี่ย ซึ่งหอพักเราก็คือหอที่เราโดนผีหลอกนั่นแหละ และอยู่ๆเนี่ย พอผ่านเซเว่นตรงสะพานลอยหน้ามหาลัย อยู่ๆรถล้อหลังเนี่ยก็ได้ปัดขึ้น ทั้งๆที่เราเนี่ยขับช้าและขับปกติ รถเกือบล้ม แต่ดีนะที่ขับช้าและขายาวเลยพยุงรถไว้ได้ ไอเราเนี่ยก็คิดในใจแล้วว่า นี่ขนาดทำบุญในวัดมาแล้วนะ ยังเป็นแบบนี้อยู่เลย แต่ถ้าไม่ทำบุญเนี่ยคงเจอดีกว่านี้แน่ แต่หลังจากตรงนั้นเนี่ยเราก็กลับถึงหอปกติและปลอดภัย ส่วนตัวแล้ว เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยจะต้องพกพระติดตัวไว้ตลอด ทำให้อุ่นใจมาก และเรื่องดวงตกเนี่ยก็จบไป เรื่องที่หก ระหว่างที่หลังเจอผีหลอกที่หอเก่าแล้วเนี่ย พอย้ายกลับมาอยู่หอใหม่ประจำหน้ามอก็จะมีเซเว่น อาหารการกินที่สะดวกสบาย แค่เดินลงไปก็อิ่มท้องได้ เรื่องเนี่ยมันเริ่มต้นที่ว่า ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่นอนดึกมาก บางทีก็ยันเช้า ไม่นอน ก็มีไม่รู้จะทำอะไร เขี่ยมือถือกับคอมไปไปมาๆ แล้วณเวลาตีสองกว่าๆเนี่ยก็รู้สึกหิวข้าวขึ้นมา ได้เดินลงจากชั้นสี่เพื่อไปเซเว่นเพื่อซื้อข้าว คนตรงบริเวณตึกเนี่ยก็ไม่มีใครออกมาเพ่นพ่านแล้ว เราเนี่ยก็เดินลงตึกไป อยากจะบอกว่าตึกนี้เงียบมาก และไฟตึกเนี่ยก็ทยอยปิดทีละนิดทีละนิด ปิดไฟทุกดวงเนี่ยต่อเมื่อเวลาเกือบๆตีห้า บรรยากาศในข้างในเนี่ยมันก็สลัวสลัวเงียบเหงา วังเวงมาก เราเนี่ยก็รีบเดินจากชั้นสี่ ดุ่มๆลงมา แต่พอถึงด้านล่าง เราก็รีบเดินมายังเซเว่น แต่ระหว่างที่เดินเนี่ยมันก็จะมีไซต์ก่อสร้างตึกเพิ่มเติมอยู่ทางซ้ายมือ ซึ่งนั่นแหละมันทำให้เราคิดไปเองว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆ ก็เลยพยายามไม่มอง แล้วก็เดินต่อไปจนถึงเซเว่น เมื่อได้ข้าวกับนมมาแล้ว ระหว่างที่กำลังกลับหอเนี่ย สายตาก็ไปสะดุดเห็นเงาบางสิ่งบางอย่าง คล้ายกับคนไม่มีหัวไม่มีเท้า อยู่ตรงอีกอาคารหนึ่ง ขอบอกก่อนนะครับว่าอาคารนี้เนี่ยมันจะมีกันสี่ตึก ชื่อตึกเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษทั้งนั้น แล้วแต่ละตึกเนี่ยก็จะเห็นทางเดินของตึกตรงข้าม พอเราเห็นปุ๊บเราก็คิดว่าตาฝาดหรือเปล่า ใครเนี่ยมาตากเสื้อผ้าไว้กลางทางตอนดึกวะ ก็เลยมองดูอีกรอบเพื่อความแน่ใจ แต่มันไม่ใช่ครับ มันเป็นเงาของคนไม่มีหัวกับเท้าจริงๆ น่าจะเป็นผู้ชาย เราก็เลยตกใจมาก สมองนี่คิดว่าถ้าไม่รีบเข้าห้อง มันก็ต้องมีเหมือนละครแน่ๆ ที่จะต้องพุ่งมาหาเรา ก็เลยรีบวิ่งไขกุญแจเข้าห้อง มือก็สั่นไปด้วย แต่พอเข้าห้องได้ก็รีบปิดประตูกินข้าวแล้วก็รีบนอนเลย แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย เพื่อนคนหนึ่งเนี่ยที่เคยมาสังสรรค์ที่ห้องมันบอกว่า หอเนี่ยมีผีเยอะจังวะ มันเป็นคนชอบเจอผีอยู่บ่อยๆ แล้วมันก็บอกว่ามันเข้าห้องไม่ได้หรอก เรากับเพื่อนอีกหลายคนเนี่ยก็ถามกันว่าทำไมถึงรู้ แต่ที่ไหนได้ครับ มันมีเซนส์ ตั้งแต่เด็กเนี่ยมันเห็นเลยไม่กลัว ตอนแรกก็คิดว่ามันพูดเล่น พอเจอจริงๆก็เออว่ะ น่าจะมีเยอะ และที่สร้างหอปัจจุบันนี้เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นป่าช้าเก่า และหอเนี้ยสร้างทับเขตป่าช้า สร้างมาตั้งแต่สมัยมหาลัยก่อสร้างใหม่ๆแล้ว ไปเดาเอาเองนะครับว่าเป็นหอไหน เรื่องที่เจ็ดนะครับก็เพิ่งนึกขึ้นได้ ขนลุกมาก ยังไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้กับใครฟังเลย เป็นเรื่องที่เกิดในระหว่างที่เราเนี่ยกำลังอยู่ม หก ใกล้จะได้ไปรายงานตัวเข้ามหาลัยแล้ว แล้วก็ได้รู้จักกับพี่ที่มหาลัย ที่เราจะไปรายงานตัวคนหนึ่งผ่าน เฟซบุ๊ก พี่เขาเนี่ยเป็นผู้ชาย เรียนคณะอะไรนี่จำไม่ได้แล้ว น่าจะอยู่แถวโซนตึกวิทย์ แพทย์ วิศวะนี่แหละ และชื่อย่อก็คือพี่ยอนะครับ เนื่องจากเราเนี่ยเป็นเด็กใหม่ ก็อยากรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ก็จะถามพวกพี่ๆในกลุ่มเด็กใหม่นั่นแหละ แต่เราเนี่ยเลือกที่จะติดต่อกับพี่ยอคนนี้คนเดียว ไม่ว่าจะเรื่องกยศ เรื่องโรงเรียนต่างๆนานา เพราะว่าพี่เขาบอกปรึกษาพี่ได้ตลอด เราก็โอเคปรึกษาหมด พอใกล้วันที่จะไปรายงานตัว เราเนี่ยก็ยังได้ติดต่อกับพี่เขาอยู่นะ พอถึงวันที่เราต้องรายงานตัวเข้าหอพักแล้ว เริ่มใช้ชีวิตอยู่ในมหาลัยได้สักระยะ เราเนี่ยก็ได้เปิดเฟซเพื่อที่จะทักไปขอบคุณพี่เขาเกี่ยวกับคำแนะนำต่างๆ เพราะคราวนี้เนี่ยถ้าเราสงสัยอะไรจะถามพี่สาขา เราก็จะได้สะดวกกว่า แต่ปรากฏว่าเฟซพี่เขาหายไปจากระบบ ไอเราเนี่ยก็งงว่าเฮ้ยมันหายไปได้ยังไง เลื่อนดูแชทข้อความ แชทข้อความนั้นก็หายไปด้วย เราเนี่ยก็เลยสงสัยและพยายามตามหาพี่เขาเพื่อที่จะขอบคุณ แต่ก็ไม่ได้ข่าวคราวอะไรเลย และตอนนั้นเนี่ยเราก็จะมีเพื่อนเยอะมาก เพราะเขาเนี่ยต้องเข้าประชุมเวียง เลยจึงได้รู้จักกับเพื่อนต่างคณะ เพื่อนเนี่ยก็ช่วยถามให้ ปรากฏว่าพี่ที่คณะเนี่ยบอกว่าน้องจำชื่อเขามาผิดหรือเปล่า ในคณะนี้เนี่ยไม่มีคนชื่อยอนะครับ เพื่อนเราก็บอกมา เราเนี่ยก็อึ้งว่าเป็นไปได้ยังไงวะ ลองไปถามใหม่ดิ โดยเปลี่ยนคน สรุปว่าไม่มีพี่ที่ชื่อยอจริงๆ แล้วตกลงกูคุยกับใครกันแน่ คุยกับอะไรอยู่ ยังหาคำตอบไม่ได้นะปัจจุบันนี้ว่าพี่เขาเป็นใคร แต่ส่วนตัวนะครับก็คิดว่าพี่เขาเนี่ยอาจจะมาเล่นเฟซนี้แล้วก็ได้ แล้วอาจจะอยู่ในช่วงฝึกงานใกล้จะจบ ก็เลยไม่ได้มามอหรือเปล่า หาเหตุผลบลาๆเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองเนี่ยคิดว่าเป็นผีรุ่นพี่นั่นเอง เรื่องที่แปดนะครับก็จะเป็นเรื่องเล่าในสมัยผมเนี่ยเข้ามาเรียนมหาวิทยาลัยแห่งนี้แรกๆนะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องแต่งก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยได้รับทราบรับฟังกันนะครับ เรื่องเนี่ยมันก็มีอยู่ว่ามหาลัยเราเนี่ยจะมีสระว่ายน้ำซึ่งอยู่ไกลมากจากศูนย์กลางมอนะครับแล้วก็เป็นสระว่ายน้ำเพิ่งสร้างกันใหม่ๆเลยและในตอนดึกเนี่ยก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่ว่าเป็นนักว่ายน้ำก็ได้เข้าไปว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำแห่งนั้นเพื่อจะซ้อมเตรียมตัวที่จะแข่งขันแล้วก็ได้ชวนเพื่อนมาด้วยว่ายน้ำกันจนดึกดื่นจนเพื่อนเนี่ยได้ขอตัวกลับหอพักก่อนและตัวเองเนี่ยก็อยู่ในสระว่ายน้ำต่ออีกสักพัก พอว่ายน้ำจนหนำใจแล้วเนี่ยก็กำลังขึ้นจากสระเพื่อกลับเข้าที่พักปรากฏว่ามีแรงงานพม่าเนี่ยซุ่มรอจังหวะอยู่ก่อนแล้วจึงได้เข้าไปประชิดตัวแต่ไม่รู้ว่าคนร้ายเนี่ยมีกี่คนนะครับแล้วก็ฆ่าข่มขืนผู้หญิงคนนั้นแล้วก็โยนศพทิ้งในสระว่ายน้ำเพื่อที่จะอำพรางคดีว่าผู้หญิงคนนี้จมน้ำตายเองแต่พอเช้ามานะครับก็มีคนมาที่สระว่ายน้ำก็ได้พบศพเนี่ยขึ้นลอยอืดนะครับแล้วก็เป็นข่าวดังใหญ่มากทางมหาลัยเนี่ยก็พยายามปิดข่าวไม่ให้ข่าวนี้เนี่ยเล็ดลอดออกไปแต่มันก็สายไปแล้วเพราะว่ารุ่นพี่เล่าให้รุ่นน้องฟังว่า จากรุ่นสู่รุ่นเนี่ย เรื่องผู้หญิงคนนี้ไปหมดแล้ว แล้วก็ปลอนะครับไม่ว่ามหาลัยไหนเนี่ยก็ต่างมีประวัติมีผีด้วยกันทั้งนั้นนะครับอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะเจอไหมแค่นั้นเองนี่ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆนะครับของมหาลัยที่เราเนี่ยประสบพบเจอเพราะว่ามหาลัยที่เพิ่งสร้างได้ไม่กี่ปีเนี่ยเรื่องเล่าเนี่ยคงจะไม่เยอะเท่ากับมหาลัยอื่นๆแต่ยังไงนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามอ่านกระทู้นี้นะครับถึงแม้ว่ามันจะยาวไปหน่อยก็ตามขอบคุณนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องมหาลัยกลางหุบเขานะครับก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนักศึกษามหาลัยท่านหนึ่งนะครับก็มาโพสต์ในกระทู้พันทิปนะครับว่าเรื่องราวนะระหว่างที่เขาเรียนมหาลัยนะครับเป็นยังไงกันบ้างทั้งคลิปก่อนและคลิปนี้นะครับก็จะมาสรุปให้ฟังคร่าวๆคือว่าเขาเนี่ยได้มาพักในหอมหาลัยแห่งหนึ่งที่อยู่กลางเขานะครับในภาคเหนือเนี่ยและเขาเนี่ยก็ได้พบเจอเรื่องราวมากมายหลายเรื่องนะครับแล้วก็แบ่งมาเป็นแปดเรื่องหลักๆนะครับแล้วก็จะมีเรื่องยิบย่อยแต่ยังไงเนี่ยเรื่องยิบย่อยเรื่องพิเศษเนี่ยผมจะให้ลิงก์แปะไว้ข้างใต้คลิปนะครับให้ทุกคนเนี่ยไปหาอ่านเอาเองนะครับก็ถ้าผู้ชมชอบเนี่ยผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เหตุการณ์ที่ไหนหรือว่ากับผมเนี่ยอ่านผิดพลาดตะกุกตะกักหรือ ทำให้ทุกคนเนี่ยไม่พอใจในการรับฟังเนี่ยก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับกับผมเนี่ยก็จะ พยายามพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้นะครับช่องเรื่องเล่าเขย่าประสาทขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้ว อี พี หน้าเจอกันสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ